โอ้นะวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับเกม FC Mobile อี พี สอง นะทุกคน ซึ่งตอนแรกเนี่ย คลิปต่อไปตอนแรกจะอัด My Taking Tom สองอะนะ แต่นี่แบบติด FIFA นะติด เอฟ ซี ก็เลยแบบคลิป My Taking Tom ก็อาจจะเลื่อนไปก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะอัดตอนไหนเลยโอเค อันนี้เรามาเล่น FIFA กันก่อนนะ ทุกคน โอเค ก็เหมือนกับคลิปที่แล้วเลย ก็คือไปหาเล่นดูกันได้เกมดี โอเค เป็น FC Mobile นี่แพ็คโปรโมชั่นทั้งหมดเลยคุณ มานี่ก็จะพามาดูนี่ ตลาดซื้อขายนักเตะ ไม่รู้ว่ามีนักเตะอะไรให้ซื้อบ้าง แต่เงินไม่พอซื้อหรอก เงินแค่หกสิบสองล้านเองดูนักเตะแต่ละตัวมันแพงมาก เนี่ย นักเตะแต่ละตัวโคตรแพงศูนย์ ไม่ใช่ครับที่ศูนย์นี่มันบั๊กนะ รอมันโหลดกัน ไม่ใช่ว่านักเตะแจกฟรีเลย ศูนย์เหรียญ <laughs> นี่นี่ มุนเวอร์ห้าสิบเอ็ดล้าน คายวอลเกอร์ ไม่ใช่ช่องไกวอลเกอร์นะ นักเตะคายวอลเกอร์ เนี่ยสองร้อยสี่สิบห้าล้านเลย ยูทเบลลิงแฮมนี้ อยากได้อยู่เหมือนกันนะ นี่เมสซี่เมสซี่แต่อยากได้เบลลิงแฮมมาก แต่มันแพงบอกเลย ฮะต่อไปเหรอ ฟิมปง อันนี้เฮนรี่ มาทิอุส ลูก้าโมดิก กิโนล่า ไอ้ฟิมปงตัวนี้เนี่ย ผมจะชอบล้อนักเตะฟิมปงเนี่ย ฟิมปงวันลอยกระทง ไม่ใช่ไม่ใช่ ฟิมปงวันลอยกระทง นี่อะไรเนี่ย นี่นี่โมเมดซาร่านี้มีแล้วนะ แบบแบบนี้เลย เวอร์จิลวันไดอะ
เออ
นี่ไอ้ฟิมปงวันลอยกระทง
ฮะ
นัก
นึกว่ามันลอยกัน
นักเตะที่จะชอบล้อว่าฟิมปงวันลอยกระทง ใช่มาชื่อจริงๆคือฟิมปง เควินเดอะบอย
มึงส่งให้เราไม่สุขใจมัน
โอคชา
ออกจ้า
หลุยส์ดิอาร์ต เกมนี้เนี่ย มันเกมที่ก็เล่นง่ายนะคน นักเตะหาง่ายด้วย แต่ว่าเงินเนี่ยมันจะได้ยาก แถมนักเตะแพงด้วย
อืมแถมในเกมนี้อืมนี่มันยังแบบอืมแบบโคตรขี้งกเลย
ใช่ ใช่ ยายาทูเร
เพราะว่าเพราะว่ามันจะมีอยู่บางอย่างเว้ยที่เกมนี้โคตรไม่แฟร์เลยนะลองทุกคนลองไปดูเดี๋ยว
ใช่ นี่นักเตะ
เอาเป็น
นักเตะที่ขายได้ โมเมดซาร่า นี่จีซุดนาวัตอันนี้ขายได้ แต่ไม่ขาย อันนี้ก็ขายได้นะ โอเคขายเลยดีกว่า เฮ้ยหรือยัง สิบสี่ล้าน เก็บไว้แลกดีกว่า แล้วแต่คนนะว่าใครจะแบบจะเก็บไว้แลกหรือเอาไว้หรือขายเลยนะอันนี้มัน สิบ สิบสี่ล้านเลยนะคน แต่ไม่ขาย เก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้แลกเปลี่ยน ถ้าถามว่าเอาไว้ ถ้าถามว่าแลกเปลี่ยนไหมนี่ นี่ ต้องมาตรงนี้ไป กดคำว่าแลกเปลี่ยน เจอแบบแลกเปลี่ยนไปเพียบเลย นี่อันนี้อยากได้มากดีมาเรีย แต่มันใช้เยอะ ดีมาเรีย
เท่าไหร่
อะไรนะ
ถ้าถามใช้ใช้เท่าไหร่
ใช้โทเค็นดีมาเรียแปดอัน แล้วแต่ละอันนี่ได้ยาก แบบโคตรยาก อันนี้ เมอร์เชลโน ทุกคน เป็นตัวที่ อย่าหาใช้เลยนะ แต่ว่ามันเป็นตัวที่จำเป็นมาก เพราะว่ามันเอาไว้ตีบวกนักเตะต่างๆให้ นักเตะต่างๆเนี่ยเก่งขึ้นนั่นเอง
ราคาเท่าไหร่ถ้าถาม
อันนี้ตัวนี้ซื้อ ซื้อขายไม่ได้ ก็คือต้องหาแบบตามกิจกรรม แล้วก็ต้องหาแลกเปลี่ยนด้วย เออแลกเปลี่ยนก็ได้ แล้วการแลกเปลี่ยนแม่งใช้เยอะมากคือ มัตเคราโน่ โอ วี อาร์ เก้าสิบเอ็ด ต้องใช้นักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า สองตัว แล้วก็ เก้าสิบสาม สามตัว มัน มันแพงจังวะ ถ้าใครอยากจะหามัตเคราโน่เนี่ย ไปหาตามกิจกรรมอย่างนี้ดีกว่านะ คือแจกเยอะด้วย ถ้าจะเอามา ถ้าจะแลกเปลี่ยนเนี่ย คือไม่คุ้ม ใช้เยอะ ต้องหาตามกิจกรรมแจกเยอะ ไม่คุ้มมากๆ อันนี้แพ็ค โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้า ใช้นักเตะ เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเจ็ด สี่ตัว
ในเกมนี้เนี่ยมันมักจะชอบมีอะไรหลายอย่างที่ไม่ค่อยแฟร์เลยนะ
ใช่ ดิมาเรีย เหรียญอันนี้ก็หาแลกไม่คุ้มเลยนะ ก็ไปไป ดูเด็ก ใช้อะไรแลกวะเนี่ย โอ้ก็ใช้เยอะเหมือนกัน ดูเด็ก โอ อาร์ แปดสิบเอ็ดนั่นเอง แต่ใช้นักเตะ แปดสิบห้า สามตัว แปดสิบสามตัว แล้วก็แปด อืม สิบกองหลังอีกสามตัว
โอ้โห ถามแล้วตัวอะไรคือตัวไอ้นี่ที่อัปเกรดดีที่สุดนะ
ไอ้ก็ ดู ดูเด็กเนี่ยเอาไว้อัปเกรด นักเตะธรรมดาหนึ่ง ส่วนมาเชโน่เอาไว้นักเตะ เอาไว้อัปเกรดนักเตะ โอ อาร์ เก้าสิบขึ้นไป เพราะนั้น ถ้าต่ำกว่าเก้าสิบก็ใช้ดูเด็ก เก้าสิบขึ้นไป ดูเด็กไม่ได้แล้ว ต้องมือเชโน่ นี่นี่ อันนี้อยากแลกมาก วินิซิลจูเนียร์ ตัวดีเว้ย เนี่ยอยากแลกมาก วินิซิลจูเนียร์ วินิซิลจูเนียร์ แต่มันก็ใช้เยอะอยู่นะ วินิฮิลวินิซิล วินิเฮียอะไรเนี่ย
ฮะ
เออไม่แลกดีกว่า อีกอย่าง ไอ้นักเตะในทีมผมเนี่ยบอกเลยว่าดีกว่าเยอะ บอกเลย อันนี้รีวิว คลิปที่แล้วก็รีวิวไปแล้วนะแบบ เผื่อคนลืม รีวิวทีมอีก นี่ทีมโอเบียเฉลี่ยก็สิบสี่ ถ้าถามว่ามีตัวอะไรบ้าง มีฟิลโฟเดนเก้าหก โอนลี่วัตกิน เก้าสอง โมเมดซาร่าเก้าเจ็ด มาทิอุสเก้าสอง โอคาชาเก้าสาม ดีพอ เก้าสอง ไลเซ่แอล เก้าสาม อาคารจิเก้าสาม เทลสเตงเกนเก้าสิบโก ทาร์เก้าหก เจเฟตนาวัตเก้าสี่ ไอเทอร์สเตงเกนโกเนี่ยถึงจะ โอ วี อาร์ น้อยที่สุดในทีม แต่ถือว่าเก่งมาก เทอร์สเตงเกน โอ วี อาร์ เก้าสิบ อันนี้เยอะสุดในทีมอะ โมเมดซาร่า โอ วี อาร์ เก้าเจ็ด แต่เก่งอันดับสามของทีมนั่นเอง โอเค งั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่า อธิบายต่างๆมาเยอะ ได้เวลาเล่น คลิปที่เราพวกเราเล่นคู่แข่งดิวิชั่นไป
คู่แข่งในวิชั่น
วันนี้เรามาเล่นทำกิจกรรมบ้าง นี่รีวิวกิจกรรมกันไป โอเค เยี่ยม โอเคมา เรามาทำกิจกรรมกันเลยดีกว่านะทุกคน มาเลยเปิดแพ็ค มันแจกเยอะอยู่เหมือนกันนะ มานี่ ลูกโทษบูมบ็อก อันนี้เล่นง่าย เล่นง่ายมาก งัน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 ติงกะติง
ต้องโทษอะไรเนี่ยเราต้องทำการระเบิดบล็อกให้ได้
นี่ ถ้าถามว่าเล่นยังไงคือว่าต้องเตะโดนไอ้บล็อกสีเขียวๆอันเนี้ย แล้วโดนอันอื่นมันจะได้แต้มน้อยแต่โดนสีเขียวอันนี้ ทุกอันเนี่ยมันจะระเบิดหมดเลย สมมติชื่อบูมบล็อก ไม่ระเบิด เตะให้โดนโคตรง่ายเลย เนี่ยจะผ่านนะ โคตรง่าย โอเคเยี่ยม ซึ่งแต่ก่อนมันเป็น FIFA Mobile นะอันนี้เป็น FC Mobile ซึ่ง ก็ดีแล้วแหละที่เปลี่ยนเพราะว่า แต่ก่อนถ้าเป็น FIFA Mobile เนี่ยคือระบบต่างๆมันจะแบบตกยุคสมัยมาก แต่นี่มันแบบระบบอะไร โคตรดี แต่ข้อเสียคือมันทำให้เกมยากกว่าเดิม แต่ก็ถือว่าท้าทายขึ้นนะ โคตร เพราะ FIFA Mobile แต่ก่อนถือว่าแบบง่าย แต่ว่าอันนี้ถึงมันจะยากแต่ว่า FC Mobile เนี่ยมันก็แจกของเยอะมาก ยิ่งกว่าตอนแบบ FIFA Mobile โอเค ตอน FIFA Mobile มันไม่ค่อยแจกเลย พูด โอเค
Rodrigo de Paul.
เดี๋ยวก็แลกกับการที่รักอื
And into the last thirty minutes now.
ม เอา รหัสรีเซ็ตไปเลย
ใช่ มาฟิลโฟเดนลากบอล
Can he find the right pass?
เลี้ยงบอลเข้าไป มุง
Wonderful chance!
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ลา ฮี
Well, the keeper had plenty to think about with bodies around him.
เกือบแล้วไวกิน
Friedel. Stage.
ดีปอ
Marvin Ducksch.
เดปอ โอเคชัง
Watkins.
วัดกิน
Phil Foden.
โอเคฟิลโฟเดน
Ollie Watkins.
ลากไป ส่งให้ฟิล เอ้า ติด
Interception to snuff out the danger.
Just to let you know, the club shop is open after today's
Marvin Ducksch.
มาวินดุก
And a lot to like about this attack.
มาวินดุก
This could square the game. Much to be admired about that approach to goalkeeping.
โอเค เยี่ยมมันเกือบยิงได้แล้ว เอ้า กดผิด แย่งบอล โอ้โห
Well, we're inside the final quarter of an hour now.
เฮ้ย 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 โกโกโก โกคลิป
The ball back with Arsenal now.
Well, not much time left now, and these supporters are doing everything they can to get their team over the finish line.
ซาร่า เอื้อตาย
What an atmosphere.
มันจะ บรรยายอะไรตั้งหนาวเนี่ย
And the keeper in position to grab hold of it.
โคตรน่ารำคาญเลย แต่ปิดคำบรรยายเลยนะ ไอเสียงผู้พากย์เนี่ยเธอใครน่ารำคาญ
Foden.
เดี๋ยวแบบใครอยากได้บรรยากาศก็เปิด
Can he finish them off?
อืมยิงเข้าไป
Oh, it's in! And that might be the goal that clinches it for them. No looking back now, surely.
Well, just look how he holds off the defender. He keeps his balance and he still hits the target.
ยอด
What a good goal that is.
ถ้าใครเห็นภาพมันแปลกๆ ภาพมันการ์ตูนแบบนี้เนี่ย คือ อืม คือมันจะมีให้ปรับโหมดกราฟิกอยู่ นั่นเอง
So two nil now.
แต่ แต่โทรศัพท์ผมเนี่ยไม่รองรับให้เปิดกราฟิก
Marvin Ducksch.
สูงสุดได้แค่ต่ำ มันก็เลยภาพเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเครื่องใครดีก็เปิดสูงสุดไปเลย
Romano Schmid.
เกมมันจะภาพดีมากแต่อันนี้มันแบบ ต่ำ
Could reduce the deficit.
ว่ามันจะอยู่
Well, making it simple for the keeper in the end.
ใช่ โอ้
Lothar Matthäus. Phil Foden now.
โอเค ฟิลโฟเดน
Watkins. And now it is official.
โอเคหมดเวลา
The referee brings this match to an end, and it's a victory for the Gunners.
Well, Derek, it was a comfortable win in the end. Fully deserved their victory because they dominated every aspect of the game.
โอ้
It was a really good result for them here today.
โอเคเยี่ยมเกมเนี้ยเป็นเกมที่เพลงแบบดีมาก โคตร แต่อันนี้เปิดไม่ได้ ถ้าใครอยากจะเปิดก็ไปหาโหลดเอาเอง หรือหาตาม YouTube ก็ได้ มากิจกรรมต่อไปเจออะไรวะเนี่ย การยิงหนึ่งต่อหนึ่ง ง่ายๆโอเคเยี่ยมไป อืม เยี่ยม โคตรง่ายเลย ดูมันเขียนนะทุกคน มันเขียนระดับมืออาชีพ แต่ง่ายมาก มืออาชีพตรงไหนวะเนี่ย ที่แบบบางอันเขียนระดับมือสมัครเล่นกว่าจะผ่านโคตรยากเลย ปีปูปีปูปีปู เมื่อกี้มืออาชีพง่ายจัง มาต่อไป <coughs> อันนี้ดูเหมือนจะเริ่มยากละ แมตช์ต่อไป อืม <coughs> อืม เฮ้ย อันนี้ภาพสวย ทำไมตาที่แล้วมันภาพกระจอกจัง
Manuel Akanji. Phil Foden.
ลากบอล
Watkins. Ollie Watkins.
อืม ซา ร่า
And promise. And Salah! And a goal, courtesy of Mohamed Salah.
ซา ร่า
His side in front to their delight.
นี่ดูท่าดีใจซาร่าคนไหวไม่รู้มันไหวไปไหว ท่า
Well, I won't get tired of watching this.
ไม่เห็นมีท่าเลย
It's an outstanding bit of play. Just look how far he runs with the ball.
มันไหวคนดู ไหวไปสิ
That's a great goal.
one nil then.
โอเคชา
Prömel. And Kramaric on the ball.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
Okocha. Foden. Making progress. Excellent assessment of the situation at the back.
อืม
twenty minutes remaining.
ยอดสุดยอดสุดยอด
He's in with a chance. Well, wasted opportunity here.
ถ้าถามว่าใน ชีวิตจริงแบบ
Would have been a decent chance, but offside the verdict.
ไม่ใช่ในเอฟ ซี Mobile อะ ถ้าถามว่านักเตะอะไรเก่งสุดในโลก ซึ่งความคิดแต่ละคนก็แตกต่างกันนะ
Manuel Akanji.
แต่สำหรับผมเนี่ย ยืนยันเลยว่า
Mateus.
เมสซี่แน่นอนเลโอเนลเมสซี่
Okocha. Ollie Watkins.
แต่อันดับหนึ่งแห่งการวิ่งเร็วเนี่ยคือเอ็มบัปเป้เลย
Foden. Still ahead by a goal and moving the ball with purpose.
ถ้าแบบมัน super speed The Flash จัด
A potential danger.
วิ่งแบบเมสซี่เลย เอ็มบัปเป้โคตร speed เลย
Well, he hit it with authority.
ก็เปรี้ยวโรนัลโดก็
Close. Ozan Kabak.
ช่วงนี้ก็
Grillitsch now.
ตกยุค
Prömel.
นักเตะ ยุคใหม่อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรโหดเลย
Ten minutes to go then.
Well, what an atmosphere we've got inside this stadium.
ฮา แลนด์เอ็มบัปเป้
The fans are driving the players on here.
วินิซิอุ จูดเบลลิง แฮม
Surely they're going to hang on now.
เนี่ยยุคใหม่โรนัลโดตกยุค
Well, no stopping him. Not a poor touch and unable to keep it in play.
เดี๋ยว ถ้าใครจะดราม่าอะไร บอกโรนัลโดเก่งโรนัลโดเก่งนะหลายช่องก็บอกกันแบบนี้โอ้
Throw in to come.
ไม่ใช่ speed ด้วย
Andrej Kramaric.
ใช่
มันก็ไม่แฟร์เลย
Florian Grillitsch. In with a chance.
วง
Oh, marvellous save. Great goalkeeping.
ปิดปากแล้วแค่นั้นแหละ
ใช่
Short corner favoured.
โอ้
This could level it.
เฮ้ย เกือบ โอ้ดูนี่
So there it is, the final whistle and a satisfying outcome for Arsenal and their many fans around the world.
โอเค เรียบร้อยหมดเวลา
What did you think of their performance as a whole?
Well, Derek, it was a really tight game, but they were the better side over the ninety minutes and they fully deserved their victory today.
อืมระดับมืออาชีพแล้วมันมันยากตรงไหนวะเนี่ย เห็นมืออาชีพมาหลายครั้งว่า ปุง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  โอ้ขอไปต่ออีกสักแมตช์เนื้อแมตช์สุดท้าย โอ้ แมตช์สุดท้ายแล้วสินะ เอ้าทำไมมันไม่ปลดล็อกให้เล่นล่ะ โอเคงั้นไปแมตช์นี้ก่อนแล้วกัน คู่แข่งดิวิชั่น แมตช์สุดท้ายก่อนที่จะปิดคลิป โคตรมัน เฮ้ยเปลี่ยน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  เฮ้ย อย่าเพิ่ง มาโดยว่ารอบนี้ได้เจอใคร Just so easy โอ้โหชื่อมันโคตรกวนตีนเลย Just so easy
ก็แจ็คโฟซี่
Hello, it's great to be with you, and no problems at all on the weather front as we get ready for this match.
มอมัน โอ วี อาร์ เท่าไหร่วะเนี่ย
I'm Derek Ray, and adjacent to me in the commentary box is Stuart Robson.
ทีมผม โอ วีอาร์เก้าสิบ สี่นะคน
And with the game just moments away now, this really ought to be a superb watch.
เฮ้ย ของมันเก้า สิบ สบายเลย แบบนี้ เก้าสิบ
It's Arsenal, and they take on Sevilla.
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players. Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire?
เฮ้ยเนี่ยมันแหลก นะ
It should be a cracking game, though.
โอ้โห เนี่ยหมดนี้มันก็แหลกกว่านี้เลยถ้าเจอประเทศไกลกว่านี้
Uh, possession lost, intercepted.
โอ้โห ถ้าเจอแบบ ประเทศเดียวกัน
So it's going to be a goal kick here.
นี่ดีนะประเทศไทย
มันน่าจะห้ามแข่งกับทีมประเทศเลย
เออชาติก็ไม่เหมือนกันมันไม่มีบอก โอ้
อันนี้คือห้ามรู้สึกแบบไม่ตอนนี้
ใช่
Vinicius Junior. Olivier Giroud.
จูเนียร์ จูเนียร์
Wasteful from Sevilla.
เฮ้ย โรดิก
Rodrigo. Can they nudge in front?
โรดิก
And a goal to give them the lead.
อ้า
They have their reward.
ทำได้ไงวะเนี่ย
Well, you have to admire this bit of play.
มัน โอ วี อาร์น้อยแต่มันโคตร โหด
Just look how he runs with the ball.
ฝีมือโคตรเก่ง
He always looked in control, didn't he?
เราเอาเลย
That's a brilliant goal.
เก้าสิบ
On they go again, and Arsenal know they need to wipe out that last goal. And it will be an Arsenal free kick.
ออโต้ฟรีคิก
Rodrigo de Paul.
เมื่อกี้มันบอกว่า
Very alert defending to cut off the supply.
ออโต้ฟรีคิกเกอร์จะให้แอตโต้เท่าไหร่เนี่ยเตะฟรีนั่นเอง
Giroud, Giroud!
เฮ้ยเนี่ยมันจะยิงอยู่ที่ฮิว
Well, it really wasn't a great effort, was it?
โคตร โหดเลย ทำได้ไงวะ แล้วมันจะโอ้ยชี้เฮ้ยชา
Ollie Watkins.
เตะประตูได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมาคนนั้น
And Sevilla will get the throw in.
ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นประตู
ใช่ <laughs>
Vinicius Junior.
วินิซิอุสจูเนียร์
J J Okocha. Rodrigo de Paul.
วินิซิอุสอยากมีว่ะเนี่ยทีมมันมีมันโคตรโหดเลย
Salah. Robbed of the ball, Mo Salah.
มันตัว speed super speed
Giroud.
เฮ้ยมันวิ่ง เร็ว
Oh, what an opportunity.
อีกแล้
It's gone in!
ว มันโคตรโหดเลย
Well, they're really in the mood here.
มันยิงเข้า อีกแล้ว
Can they be stopped?
โอ้โหมันนำไปสองประตูเนี่ย
Well, just look at this again. He's so hard to knock off the ball once he gets going. Of course, the defending could be better, but that's a great individual goal.
โอ้ ทำได้ไงวะ จำ อี พี ที่แล้วได้ไหมทุก คน
And the ball is moving again. two nil is how it stands.
อี พี ที่แล้วเนี่ย เราเจอ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า แต่ว่าเสมอมาได้ แต่อัน นี้เจอ โอ วีอาร์เก้า
Seemed to switch off for a moment, and now a throw-in.
สิบแต่จะแพ้ เฉย เนี่ยผมน่าจะแพ้ โอ้ เนี่ยมันโหดมาก
Palacios.
ไอ โอ วี อา ร์ เก้าห้า
It's with Giroud.
อี พี ที่แล้วเนี่ย ถึง โอ วี อาร์ เยอะแต่มันกระจอกฝีมือการเล่น
And the referee has decided to add on a minimum of five minutes.
เนี่ย ไอ อีพี ที่แล้ว จะหมดครึ่งแรกแล้ว
Take it away.
สวยสวยสวยเออ เอื้อตาย
The first half here comes to an end.
จัดโซอีซี่
So back underway, and an intriguing second half in prospect.
ผิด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 กดผิด
And support available.
นี่นี่นี่เฮ้ย
And an attempt best forgotten, I think. Manuel Akanji.
มา
Foden. Well, made it look routine, but read it well.
โฟเดน
Giroud.
ชิลู
Well, the keeper had a lot of ground to cover. Splendid save. And time for the change now.
เฮ้ย
J J Okocha.
เค
Phil Foden.
เค เค โอครับชา
And Mateus has it.
มาเทอุสฮาเซ่ เอ้ยมาเทอุสฮาสิ
Trying to really get at the opposition here.
ว่าไม่ฮาเหรอ
He's in here. In it goes to reduce the deficit.
อืมเฮ้ย สุดยอดไวกิ้น
Still very much alive and kicking.
โหดจริงๆยิงไกล ไวกิ้งผู้ พิทักษ์ ทีมเลย
Well, just look at how poor the defending is here. But I have to say, it's still a very tidy finish. He looked really assured there.
Correa. Correa, he's lost the ball.
โอคชาฮาเซ่ตัวที่ผมไม่ชอบ
Well, we have twenty minutes left in this game.
ล้ออ่ะ เฮ้ย โอคชาฮาสิว่าทำไมไม่หา โอคชาฮาเซ่พูดเฮ้ย ไม่เข้า
Can they keep it out? Okocha.
เฮ้ย
And a chance to level it. Oh no, not even close to hitting the target that time.
อืม
Palacios. Vinicius Junior.
ปานาซิอุส
Correa.
Well, just listen to this crowd.
เอาจริง
They want a bit more. They know there's still plenty of time to find an equaliser.
เอา จริงก็ไว กิน ไวกินเอาจริง
Surely they get another chance,
นี่ไวกินโหดมากเออร่างไวกิน
maybe two.
Still could be dangerous.
เสือเสือจะหมด เวลาแล้วเนี่ย
And the attack fizzling out.
มันมันจะชนะ
Correa.
คนมันจะ ชนะ
And now Rodrigo.
ใจมันชนะไม่ได้
Now Correa.
อ่าอ่า อ่า
And he's through here.
สวยแล้ว เอ้ย
And still danger here.
สุดยอดเว้ยคือสเต็งเก้น
So the final whistle now, and disappointment for Arsenal, you've got to say.
เอื้อ ตายหมดเวลา โอ้โหมันชนะ
A defeat for them.
เฉย
Your assessment?
Well, Derek, not quite good enough today. Yes, they only lost by one goal, but I never felt they were in control of the game. A frustrating day all round for the coach to think about for the next time.
โอเค ก่อนปิดคลิปเดี๋ยวรับของก่อน เนี่ยมันมันแจกของเลยเพียบกิจกรรมปกติอุ้ย ของดี สุดยอด อุ้ย ของดีอยู่นะเนี่ย ยอด โอเค งั้นเราก็ปิดคลิปประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับ FC Mobile อี พี สอง
ซึ่งซึ่งคลิปยาวแหละ
ยี่สิบเจ็ดนาที ถ้าถามว่าคลิปหน้าจะเป็นไรก็ก็ต้องคอยรอดูนะ เออ ปิดคลิป